Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ วาตารุ เอนโดพูดชัดเจน อยากอยู่ช่วยทีมล่าความสำเร็จต่อไป สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ครับ ก่อนหน้านี้แดนนี่ กาเลเกอร์ครับนักข่าวอิสระที่ทำงานให้สื่อหลักอย่าง Sky Sports และก็ Daily Mail ได้ประเมินเรตติ้งในซีซั่นที่ผ่านมาครับของผู้เล่นลิเวอร์พูล ให้สื่อออนไลน์อย่าง This is Anfield กาเลเกอร์ให้คะแนน 10 เต็มกับฟานไดค์ครับแม็กอลิสเตอร์และก็ซาร่า ให้ 9 คะแนนกับอลิซง โกนาเต้ กราเฟนเบิร์ก และก็โซบอสไล 8 คะแนนมีเคเลเฮอร์ เทรนต์ แบดลีย์ ดีอาส กักโป และวาตารุ เอนโด เอนโดเข้ามาอยู่ใน list แบบนี้น่าสนใจมากนะครับ นี่คือกลุ่ม top 3 ของเรตติ้งสูงสุดนะครับ แม้ว่าเอนโดจะเล่นเพียงแค่ 865 นาทีรวมทุกรายการ ซึ่งที่เหลือนั้นล้วนเป็นนักเตะหลักนะครับ ประเภทที่อาร์เนอร์นั้นชอบใช้ มีเวลาในสนามนั้นประมาณ 3-4,000 นาที จะมีไม่ถึง 3,000 นาทีก็แค่กักโปคนเดียวนะครับ ซึ่งลงสนามไป 2,696 นาที ซึ่งก็ใกล้กับ 3,000 ส่วนเคเลเฮอร์ครับ 1,800 นาที แล้วก็แบดลีย์ 1,385 นาที สองคนนี้มีเหตุผล รองรับนะครับ เพราะว่าไปชนกับตัวหลักอย่างอาริซงแล้วก็เทน นอกจากชื่อของเอนโดครับ ตัวผู้เล่นอื่นๆ ทั้งเป็นตัวสำรองกึ่งตัวจริงต่างๆ ได้ 6 คะแนนนะครับ มีทั้งโจน นูนเยส โชตา รวมถึงเอเลียต และก็เคียซ่า นอกจากนี้เอนโดยังถูกประเมินเหนือกว่าโรเบอร์สันนะครับ ที่ลงเล่นถึง 3,320 นาที ซึ่งโรเบอร์สันนั้นอยู่ในกลุ่ม 7 คะแนน นักข่าวฟรีแลนซ์สายลิเวอร์พูลรายนี้ให้ความเห็นต่อผลงานของกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นวัย 32 ปีว่า เอนโดนั้นเปรียบเสมือนซามูไรผู้เงียบงันครับ เป็นนักรบที่จงรักภักดี และเป็นนักฟุตบอลที่ทุ่มเทด้วยหัวใจเกินร้อย นั่นทำให้ตัวเขาเองรักเอนโดสุดหัวใจ รวมไปถึงแฟนบอลมากมายก็รักเอนโด เอนโดยินดีทำทุกอย่างเพื่อสโมสรครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนผ่านบุคลิก และก็ระเบียบวินัย เต็มใจและก็พร้อมจะรับบทบาทตัวสำรอง แม้ว่าตัวของเอนโดเองนั้นจะมีดีกรีเป็นถึงกัปตันทีมชาติ และก็เข้าใกล้ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งแล้วก็ตาม ความจริงแล้วครับ นักเตะอย่างเอนโดนั้นจำเป็นจะต้องมีเวลาที่จะลงเล่น แล้วก็ต้องการที่จะเล่น เนื่องจากอยู่ในช่วงปลายของอาชีพนะครับ แต่กลับกันครับ เอนโดนั้นยืนกรานตามแนวคิดของอาร์เนอร์แบบเต็มที่อย่างไม่มีลังเล ยังมีนัดที่เอนโดลงมาช่วยปิดเกม แล้วก็เก็บแต้มให้ลิเวอร์พูลเดินทางสู่ตำแหน่งแชมป์ในซีซั่นนี้ แกเลยก็ปิดท้ายคอมเมนต์ครับว่าเอนโดนั้นเป็นผู้เล่นประเภทที่ ทีมที่ต้องการจะประสบความสำเร็จจำเป็นจะต้องมีนักเตะแบบนี้อยู่ในทีม แต่ด้วยอายุที่ก้าวสู่วัย 33 ปีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหน้านะครับ บวกกับโอกาสลงเล่นที่ไม่น่าจะมีเพิ่มมากนัก และก็สโมสรนั้นอาจจะจำเป็นจะต้องขายนักเตะ ประเภท squad player แบบนี้ เพื่อจะหาเงินสมทบทุนซื้อนักเตะดีๆเข้ามา ก็เลยเกิดคำถามขึ้นครับว่าเอนโดนั้น จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะต้องย้ายออกจากแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ไหม แม้ว่าอาร์เนอร์มักจะเอ่ยถึงเอนโดด้วยความชื่นชมเสมอครับ แล้วก็เคยจะใช้สตาร์ญี่ปุ่นยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในบางสถานการณ์ด้วย อย่างไรก็ตามครับ ยังมีเหตุผลอื่นที่อาร์เนอร์ควรจะเก็บเอนโดไว้กับทีมต่อไป เวอร์จิล ฟานไดค์ที่เพิ่งจะขยายสัญญากับทีม 2 ปี เคยเปิดใจกับ Liverpool Echo ครับเมื่อช่วงเดือนเมษายนว่า อยากให้เอนโดนั้นอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออย่างน้อย 2-3 ปี แม้เล่นในทีมน้อย แต่มีความสำคัญต่อทีมเมื่อลงสนามเพื่อปิดเกม ผ่านประสบการณ์ที่เอนโดมี แม้ขณะอยู่นอกสนามครับเอนโดยังเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำของทีม และก็พูดในฐานะกัปตันทีม เขาอยากจะมีนักเตะ ระดับผู้นำอยู่รอบๆตัว เพื่อคอยเสริมสร้างและก็ช่วยเหลือ ซึ่งฟันไดบอกว่าเอนโดเป็นหนึ่งในคนที่มีคุณสมบัตินั้น นอกเหนือจากมุมมองของอาร์เนอร์และก็ฮิวแล้วนะครับ การมองอนาคตของเอนโดก็จะเป็นการตัดสินใจ ที่จะเกิดขึ้นในฤดูร้อนด้วย เอนโดยังอยากจะสวมยูนิฟอร์มเบอร์ 3 ของลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่ หากยังถูกใช้งานน้อยเหมือนซีซั่นที่เพิ่งจบลงไป หรือต้องการจะลงเล่น มากๆก่อนที่จะแขวนสตั๊ด ซีซั่น 2024-25 ที่ผ่านไปครับ รวมทุกรายการเอนโดลงเล่น 32 นัด เป็นตัวจริงเป็นแค่ 7 นัด หนึ่งในนั้นคือเกมที่เจอกับเชลซีซึ่งลิเวอร์พูลนั้นคว้าแชมป์ไปแล้ว แล้วก็นั่งเป็นตัวสำรองตลอดแมตช์กับเกมอาร์เซนอล รวมไปถึงได้อยู่ในสนาม 34 นาทีใน 2 นัดสุดท้ายกับไบรตันและก็พาเลซ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นคือเอนโดเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กับ โทรทัศน์สตรีมมิ่งออนไลน์ของญี่ปุ่น โดยเอนโดนั้นให้ สัมภาษณ์ว่า ตราบใดที่ยังมีเวลาเล่นไม่ว่ามากหรือน้อย เขายังต้องการที่จะ อยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ซึ่งจะไม่ยอมทิ้งโอกาสนั้นแน่นอน ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีค่าคู่ควร และเขาอยากจะช่วยทีมให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะทำให้อาชีพนักฟุตบอล สมบูรณ์แบบเท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นเป็นคำพูดของเอนโดผ่าน สื่อจากญี่ปุ่นนะครับ มีรายงานว่ามีหลายทีมครับอยากจะซื้อตัวเอนโดไปร่วมทีม หนึ่งในนั้นคือแฟรงก์เฟิร์ตที่อยากจะคว้าเอนโดกลับไปสู่บุนเดสลีกา ซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตนั้นได้สิทธิ์แชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้าด้วย เอนโดตอบประเด็นนี้ว่า ผู้คนต่างพากันพูดเรื่องนี้นะครับ เขาได้รับข้อความจากเพื่อนและก็หลายๆคนในครอบครัว ถามหลายๆคำถามเลยครับว่า นายจะทำอย่างไร นายจะยังอยู่ที่นี่ต่อไหมปีหน้า ซึ่งเอนโดก็บอกว่าก็นักฟุตบอลเขาก็ถามกันแบบนี้แม้กลางฤดูกาลก็มีคำถามแบบนี้ส่งเข้ามาหาเขาเหมือนกัน แต่เอนโดตอบเรื่องนี้ครับ เอนโดบอกว่า ผมบอกได้แค่ว่าเท่าที่รู้ตอนนี้ผมต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อ นี่เป็นคำพูดทิ้งท้ายของกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นวัย 32 ปี ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตำแหน่งหมายเลข 6 ขนาดแท้คนเดียวในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลณปัจจุบัน คำพูดของเอนโดยืนยันชัดครับ ซึ่งตัวนักเตะนั้นเหลือสัญญากับทีมอีก 2 ปี แสดงความชัดเจนออกมาขนาดนี้ว่าพร้อมจะเล่นให้ลิเวอร์พูลต่อไป แม้ว่าเวลาในสนามนั้นจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตาม เท่ากับว่าเอนโดส่งไม้ต่อให้กับ อาร์เนอร์แล้วก็ฮิวจ์ในการตัดสินใจแล้วล่ะครับ ว่าจะเก็บ หรือว่าจะขายเอนโดออกไปในตลาดที่จะมาถึง เอนโดพูดชัดขนาดนี้ เพื่อนๆอยากจะให้เขาอยู่ต่อหรือว่าอยากจะขายเพื่อระดมทุนซื้อนักเตะใหม่ ที่มีข่าวว่า จะมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าดีครับ พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและนี่เป็น Liverpool Corner ใน EP นี้ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้